เป็นพรหมลิขิต พบกันสวรรค์เมืองพะเยา เราไว้ไม่เคยลืมถิ่น ตราบชีพสิ้น
ลวกเจ้า ลวก ข้าวต้มมันจะบ่หวานจ้ะ ลวกเลยเหรอ เจ้า ลวกเจ้า ลวกเจ้าครับ แต่นี่ลวกแล้ว แล้วเนี่ย
จังหวะ ดูจังหวะการลาบ อันนี้ดูลาบ ลาบบ้านร่ม กำลังยกเพี้ยอยู่ บ่ตันกิ๋นนะ ทีมงานครับ ทีมงาน ลาบน้อย กดน้อย ลุงแอ ลาบน้อย กดน้อย กรรมการดู กรรมการดู ดูลุงแอมันกำลังกดลาบ คุณนึกก่อน ต้องกิ๋นลาบ กรรมการดูได้เลยครับ คะแนน ลุงตัวนี้สามคนจะได้ 3 คะแนนนะ กองเชียร์ กองเชียร์ เร็วเร็ว กองเชียร์อยู่ข้างหลังนะ ตอนนี้นะครับ ลีลาสำคัญที่สุด กองเชียร์ กองเชียร์ คุมสติ
พะเยาจะมาให้ความบันเทิงกับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็นางรำเรารำครับ ก็ขอให้นางรำของเราทำหน้าที่รับแขกที่ดีนะครับ เพราะว่าบ้านเกิดเมืองนอนเพลงแรก
ไมโครโฟนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
เวียสูตรใหม่ ซีโกลว์ฟอร์มูล่า มีไมโครวิตซี พร้อม AHA ซึมลึกลงผิว วงแขนดูโกลว์ใสยาวนาน ไม่กลับมาคล้ำอีก
ดีครับ วันนี้เฮือนบุญญาตานจัดกิจกรรมแข่งลาบเมืองนะครับ เป็นกิจกรรมที่เราสร้างสรรค์ให้กับชุมชน เพื่อที่จะพัฒนาอาหารไทยให้เป็น Soft Power ที่เข้มแข็งนะครับ เรามีกิจกรรมทุกวันพฤหัส เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมาสัมผัสเรือนทรงไทยล้านนาแห่งที่สวยที่สุดในจังหวัดพะเยาที่นี่ได้เลยครับ ขอบคุณ เรือนบุญญาตานนะครับ เรามีกิจกรรมหลายหลายด้านนะครับ เรามีร้านอาหาร มีร้านกาแฟ มีอาหารไทย อาหารล้านนา อาหารตามสั่งนะครับ ครับ สำหรับเรือนบุญญาตานนะครับ เราเปิดทำการตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มทุกวันนะครับ เราปิดวันพุธ 1 วันครับผม
ครับ